สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Parmigiani Oval Pantograph ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นนาฬิกาที่โอ๊ตรอมาอย่างยาวนานมากครับผมที่จะได้จับตัวจริง เพราะว่าเราก็มองมันผ่านอินเทอร์เน็ตมานานแสนนานเหลือเกิน แล้วก็ไม่มีโอกาสได้จับตัวจริงเลย เพราะว่ามือหนึ่งมันก็ค่อนข้างแพง แล้วก็มือสองเองเนี่ยก็หาได้ค่อนข้างยากมากในตลาด ซึ่งวันนี้ก็โชคดีมากที่ได้เอาตัวนี้มาให้พี่ๆได้ชมไปพร้อมๆกันครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้ว Parmigiani เนี่ยครับประมาณสักก่อนปี สองพัน นิดนึงเนี่ยเขาได้รับงานซ่อมนาฬิกาเรือนหนึ่ง ซึ่งเป็นนาฬิกาที่มีอายุประมาณ สองร้อย ปีครับผม แล้วก็เข็มของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือเป็นเข็มที่สามารถยืดแล้วก็หดได้ตาม space ของหน้าปัดนาฬิกาครับผม ซึ่งก็เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างล้ำมากในสักประมาณ สองร้อย ปีที่แล้วครับผม ก็เลยกลายเป็น inspiration ทำให้ Parmigiani นะครับผลิตนาฬิกาเรือนเนี่ยขึ้นมาตอนช่วงปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด ใน generation แรกครับผม แล้วก็อันนี้เป็นตัว generation ที่ สอง ในปี สองพันสิบห้า ครับผม ซึ่งเราก็มาชมรายละเอียดและ detail ต่างๆของเขาไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับจริงๆแล้วตัวเข็มของเขาที่เป็นลักษณะยืดหดได้แบบนี้ครับจริงๆแล้วเขาว่ากันว่าทำยากพอๆกับ Perpetual Calendar เลยครับผมซึ่งการจะทำให้เข็มมันยืดหดได้ในลักษณะนี้นะครับจริงๆแล้วมันมี condition อยู่เยอะมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งพื้นที่ในการ ทำกลไกต่างๆของเข็มเพราะว่าเข็มปกติเนี่ยมันก็จะเป็นเข็มเล็กๆเรียวๆใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นที่บนหน้าปัดอะไรเยอะแยะแค่ให้เข็มมันไม่วิ่งชนกันก็พอแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะของการต้องให้มีทั้งกลไกที่ต้องยืดหดด้วยแล้วก็ตัวเข็มเนี่ยมันมีลักษณะที่ต้องใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวในการยืดหดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวเงื่อนไขในการทำนาฬิกาเรือนเนี่ยมันค่อนข้างยากเป็นพิเศษเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องพื้นที่บนหน้าปัดเองหรือว่าตัวน้ำหนักของเข็มเองก็ตามที่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปเข็มก็จะเสียได้ง่ายแล้วก็ข้อต่อต่างๆเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างยากแล้วก็ชุดกลไกที่มันทำให้ยืดหดเนี่ยก็ยังซับซ้อนและละเอียดมากด้วยเช่นเดียวกันครับผมเลยกลายเป็นว่าตัวนี้มันเป็นนาฬิกาที่มีความซับซ้อนค่อนข้างสูงแล้วก็มีความท้าทายในการทำงานค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวซึ่งเราก็จะมาพูดกันถึงเข็มตัวนี้ก่อนเลยครับในส่วนแรกเนี่ยในเข็มตัวนี้จริงๆแล้วเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีหมุดอยู่ทั้งหมดหกจุดแล้วก็ชิ้นส่วนในการทำนาฬิกาต่อเข็มเนี่ยมันใช้ชิ้นส่วนของตัวไทเทเนียมในการทำครับผมเพราะว่าไทเทเนียมเนี่ยมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงมากเลยทีเดียวแต่ว่าการที่จะสามารถตัด ซี เอ็น ซี ตัวไทเทเนียมให้เป็นชิ้นเล็กแบบนี้จริงๆแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นไทเทเนียมที่มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆแบบนี้สมมติว่ามันเป็นนาฬิกาไทเทเนียมนะครับแต่ว่าน็อตเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นน็อต steel อยู่ดีหรือเป็นน็อต white gold ส่วนตัวชิ้นส่วนที่จะใช้ทำไทเทเนียมส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นฝาหลังหรือว่าเป็นชิ้นแบบตัวเคสหรือ bezel ซึ่งจริงๆแล้วนะครับพวกฝาหลังนะครับบางทีที่เป็นนาฬิกาไทเทเนียมเขาก็ยังเลือกใช้ตัว steel อยู่เลย เพราะว่าการทำผลิตฝาหลังที่มันเป็นเกลียวเนี่ยมันก็ทำได้ค่อนข้างยากเพราะว่า detail ต่างๆมันเยอะและการหลอมไทเทเนียมขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิค่อนข้างสูงหมดเลยต้นทุนในการผลิตก็แพงไปด้วย แต่ทีเนี้ยตัว Parmigiani ตัวเนี้ยเขาทำเข็มตัวเนี้ยขึ้นมานะครับก็ใช้เป็นไทเทเนียม แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการ ซี เอ็น ซี ตัวเนี้ยค่อนข้างจะ เป็นเทคโนโลยีที่ต้องวิจัยกันค่อนข้างนานพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำงานร่วมกับหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทั้ง watchmaker เอง หรือว่าเป็นทั้งตัวเทคโนโลยีในมหาลัยที่อิตาลีเองด้วยครับผมซึ่งก็ได้ออกมาเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับตัวเข็มตัวนี้ถ้าเกิดเราส่องไปเนี่ยก็จะเป็นเข็มที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงในการที่จะทำให้ตัวไทเทเนียมเนี่ยมันมีลักษณะเป็นสีฟ้าด้วย ซึ่งก็อันนี้ก็สวยงามแล้วก็โดดเด่นเข้ากับตัวหน้าปัดของเขามากเลยทีเดียวครับผมแล้วก็สิ่งที่โอ๊ตชอบของตัวเข็มตัวนี้ก็คือตัวหมุดครับเพราะว่าหมุดของเขาเนี่ยจริงๆแล้วนะถ้าเกิดมันเป็นหมุดที่เป็นหมุดปกติเนี่ยมันก็จะเป็นหมุดด้านๆเนาะซึ่งตัวเนี้ยเขาขัดจนเป็น mirror shine ครับผมหรือว่าที่เรียกว่า black polish นั่นเองครับผมซึ่งก็สวยงามมากๆเลยที่สำหรับหมุดตัวนี้มันทำให้เข็มเนี่ยมันดูโดดเด่นเด้งขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ตัวชิ้นตรงกลางเขาเราจะสังเกตเห็นว่าแกนเข็มปกติเนี่ยมันจะเป็นแกนเข็มเล็กๆเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นกลไกที่ต้องใช้ความซับซ้อนค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวในการที่จะทำให้เข็มเนี่ยมันยืดหดไม่เท่ากันในแต่ละช่วงของหน้าปัดนาฬิกาครับผมซึ่งก็ภายในนี้เขาก็ว่ากันว่ามีกลไกที่ค่อนข้างละเอียดซับซ้อนเนี่ยหลายสิบชิ้นเลยทีเดียวทำให้เราสังเกตเห็นว่าแกนของตัวเข็มตัวนี้ครับมันจะมีความหนาแล้วก็ใหญ่มากกว่าปกติค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีกลไกที่มันอยู่ด้านในเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรเลยครับก็ ถือว่าเป็นงานดีไซน์และเป็นงานศิลปะของการดีไซน์นาฬิกา อย่างดีเลยครับผมก็แจ๋วมากๆเลยครับส่วนในส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำ complication ให้มันซับซ้อนแต่ว่าอันนี้มาดีไซน์เข็มให้มันซับซ้อนก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกที่ไม่ค่อยเห็นคนทำครับผมทีนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องหน้าปัดต่อครับผมตัวหน้าปัดตัวเนี้ยจริงๆแล้วตัวนาฬิกาเรือนเนี่ยเขาออกมาตอนปี สองพันสิบเอ็ด รอบหนึ่งแล้วก็คือเป็นหน้าปัด guilloché แต่ว่าตัวนี้เป็น generation ที่ สอง ในปี สองพันสิบห้า หน้าปัดของตัวนี้เขาจะเป็นหน้าปัด enamel ครับผมแล้วก็การ painting ตัว marker ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็เป็นการ painting อยู่บน enamel ครับผมแล้วก็ตัว บริเวณเลข สิบสอง นาฬิกานะครับก็จะมี indicator ที่เป็น Power Reserve ซึ่งตัวนี้เครื่องของเขาก็คือเครื่อง พี เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือเก็บพลังงานได้ แปด วันครับผมเป็นเครื่องที่ Parmigiani ใช้มาอย่างยาวนาน แล้วก็เครื่องเขาก็ค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียวครับผมก็ทนแล้วโอก็ไม่เคยซ่อมเครื่องตัวนี้ด้วย ก็คือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนด้านล่างนะครับบริเวณเลข หก นาฬิกานะครับตัวนี้จะเป็นช่องวันที่ ซึ่งเวลาเราใช้งานนะครับก็จะเหมือนนาฬิกาปกติทั่วไปเลยก็คือมี สอง จังหวะเนาะ จังหวะที่ สอง ก็ตั้งเวลาครับผมนี่เวลาเราตั้งเราจะสังเกตเห็นว่าเข็มมันจะค่อยๆหด ในช่วงเลขสามและเลขเก้าก็คือช่วงแคบของนาฬิกาครับผมแล้วก็ช่วงหกกับสิบสองนะครับมันก็จะเป็นช่วงที่เข็มเนี่ยยืดไปจนสุดขอบครับผมซึ่งดีไซน์ตัวนี้มันก็มาจากนาฬิกาพกที่เกิดขึ้นมาสองร้อยปีที่แล้วในช่างนาฬิกาของประเทศอังกฤษครับผมซึ่งเขาได้โจทย์คือทำนาฬิกาที่มันมีลักษณะเป็นวงรีแต่ว่าถ้าเกิดนาฬิกามันเป็นวงรีเนี่ยแล้วเข็มมันเดินแบบไม่เต็มหน้าปัดมันก็จะน่าเกลียดครับผมเขาเลยดีไซน์ตัวเข็มให้มันยืดหดเพื่อให้มันเต็ม space ของหน้าปัดนาฬิกาได้ครับผมก็เป็นดีไซน์ที่ล้ำมากครับผมในสมัยนั้นครับผมในยุคนี้เองก็มี Parmigiani อยู่แบรนด์เดียวที่ทำนาฬิกาแบบนี้ได้ด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่แปลกแล้วก็แจ๋วมากๆเลยทีเดียวโอเคกลับมาที่ฟังก์ชันของเราครับผมในจังหวะที่สองนะครับก็คืออย่างที่โอ๊ตบอกไปก็คือเป็นการเล่นเข็มนาทีและชั่วโมงเนาะ จังหวะแรกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งวันที่ครับผมโดยการที่เราหมุนลงวันที่ก็จะค่อยๆเลื่อนไปครับผมก็ใช้งานง่ายส่วนจานวันที่ของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเลขคี่นะครับเลขคี่สลับกับจุดก็คือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโดยที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นจุดครับผมก็อันนี้เป็นดีไซน์ของเขาก็คือรุ่นเหมือนรุ่นอื่นเลยตัวเคสของเขาเนี่ยตัวนี้ทำมาจาก white gold ครับผมตัวนี้จะมีสองซีรีส์ครับผมก็คือมีตัวที่เป็น white gold แล้วก็มีตัวที่เป็น pink gold ครับผมตัวเคสของเขาเนี่ยปกติแล้วในทรงที่เป็น Kalpa นะครับก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็ขาก็จะเป็นขาที่ดีไซน์มาจากนาฬิกาแบบเหมือนขาหยดน้ำแบบนาฬิกาปีเจ็ดสิบอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Parmigiani จน Tonda พี เอฟ ตัวปัจจุบันเนี่ยครับก็ยังใช้ดีไซน์ที่เป็นขาแบบนี้อยู่ก็เป็นทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น oval ครับผมเพราะว่าคอนเซปต์ของนาฬิกาเขาคือต้องการทำนาฬิกาให้มันอยู่ในลักษณะเป็นวงรีเพราะฉะนั้นทรงเขาก็จะเป็นทรงไข่ครับผมก็ไซส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้าคูณสามสิบเจ็ดจุดหกครับผมแล้วก็หนาสิบสองมิลลิเมตรซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้หนามากครับผมก็หนาประมาณแบบ นาฬิกาโรเล็กทั่วไปครับผมก็สิบกว่ามิลก็ใส่ใส่ขึ้นข้อก็ดีงามมากๆเลยข้อมือโอ๊ตอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วครับผมก็ด้วยความที่ว่าเขาดีไซน์ขานาฬิกาขานาฬิกามันอาจจะดูยื่นแต่ว่าตัวทรงเคสของเขาเนี่ยที่มันมีความโค้งนิดนึงอยู่ที่บริเวณขามันเลยกลายเป็นว่าคนที่ข้อมือเล็กก็สามารถใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้คนข้อมือใหญ่ก็ใส่สวยครับผมก็เป็นดีไซน์เป็นการดีไซน์เคสที่ค่อนข้างดีแล้วก็ลงตัวสำหรับข้อมือเกือบจะทุกประเภทเลยทีเดียวข้อมือโอ๊ตเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าค่อนข้างเล็กถ้าเกิดเทียบกับชาวต่างชาติครับแต่ว่านาฬิกาตัวนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับผมแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีมากเลยถ้าเกิดมีโอกาสได้จับตัวจริงนะครับจะรู้เลยว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาแบบมีความแพงอยู่ในน้ำหนักของเขาทีนี้เราก็มาดูเครื่องของตัว พี เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กันครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเอ่อ Polyserve แปดวันแล้วก็สิ่งที่โอ๊ตชอบของเครื่องตัวนี้คือเครื่องเขาจะมีลักษณะ ดีไซน์เป็นแบบเหมือนเป็นกลีบเมฆซึ่งตัวนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ได้โชว์งานของการทำ internal angle ครับผมหรือว่าเหลี่ยมมุมที่มันแหลมๆอยู่บริเวณกลีบเมฆตรงนี้ซึ่งการขัดแต่งให้มันเป็นส่วนเฉียงที่มันเป็นส่วนเงาเนี่ยครับหรือว่า anglage นะครับก็ทำได้ค่อนข้างยากมากเลยก็ถือว่าเป็นเครื่องที่โชว์งานขัดแต่งได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลายข้างบนเนี่ยครับก็จะเป็นการขัดลาย Code de Geneva ครับผมด้านล่างก็จะเป็นการขัด ลาย pearlette ก็สวยงามดีครับ งาน finishing ต่างๆ ก็เป็นมาตรฐานของ Parmigiani ที่ดีเลยครับ เพราะว่าปกติเขาก็ผลิตเครื่องให้ชาวบ้านบ้างอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าเครื่องแต่ละตัวของเขาก็สวยงามครับผม ตัวน็อตของเขาเนี่ยครับฝาหลังก็จะเป็นแบบฝาหลังน็อตเนาะเราจะสังเกตเห็นว่าน็อตเขาจะมีความไม่เหมือนชาวบ้านเนาะมันจะเป็นรูคู่แบบนี้ครับผมคล้ายๆกับเอพิโจนแต่ว่าเอพิโจนเนี่ยจะเป็นสามรูเนาะตัวนี้ก็มีลักษณะที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ไขควงปกติไขได้ครับผม ก็ตัวเคสก็จะเป็นการขัดเงาทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนด้านบน หรือว่าชิ้นส่วนเคสตรงกลางหรือตัวขาเองก็ตาม หรือว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการขัดเงาทั้งหมดครับก็สวยงามดี finishing ก็ดีครับผมแล้วก็การขัดเหลี่ยมมุมแบบนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ตัวสายของ Parmigiani นะครับจะมีความพิเศษตรงที่ว่าสายของเขาน่าจะเป็น collaboration ร่วมกับ Hermes ครับผมเพราะฉะนั้นสาย Hermes เนี่ยใครเคยใช้ก็จะรู้เลยว่าสายของเขาเนี่ยคุณภาพค่อนข้างสูงมากจริงๆ เพราะว่างานขัดแต่งแล้วก็การทำให้สายมันมีความบางเนี่ยมันสัมผัสได้ถึงความนิ่มของสาย สัมผัสได้ถึงความแบบเรียบร้อยของงานตัดเย็บทุกอย่างครับผมก็เป็นสายที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวด้านล่างก็จะเขียน Parmigiani แล้วก็ตัวปลายสายนะครับบริเวณส่วนที่เป็นแหลมเนี่ยเขาจะเขียนว่า Hermes เองด้วยครับผมก็ดีเลยทีเดียว buckle เขาก็จะมาพร้อมกับ buckle ปีกผีเสื้อนะครับสองฝั่งก็ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ได้คมบาดมือครับผมก็ตัวนี้ตัว pin เขาก็จะมีลักษณะเป็นปุ่มที่ต้องกดกดปุ๊บก็จะคลายออกมาครับผมก็ใช้งานง่ายไม่มีปัญหาอะไร ก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวโอ๊ตจะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้มาให้พี่ๆได้ชมกันอีกครับผมยังไงโอ๊ตฝากกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ